สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งนะคะ วันนี้แนนมีเมนูเด็ดๆสำหรับ ชาวซีรีส์เกาหลีอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือต๊อกโบกินะคะ ถ้าเรียกไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูวิธีทำต๊อกโบกิกันแบบง่ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่า ค่ะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ทำต๊อกโบกินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากแป้งต๊อกค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งที่ใช้ทำต๊อกโบกิโดยเฉพาะ ตอนแรกมามันจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็มาตัดสักสามท่อน ก็จะได้อันที่พอดีคำ น้ำสต๊อกค่ะ น้ำซุป หรือน้ำเปล่าก็ได้ อันนี้จะเป็นผักต่างๆที่เราใช้ใส่กันนะคะ ถ้าใครมีผักอื่นๆที่บ้านเนี่ย เราก็ใช้ก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย อันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลาญี่ปุ่นค่ะ สองอันนี้ แล้วแต่ชอบเหมือนกัน ถ้าจะเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นซีฟู้ดก็ได้ค่ะ กระเทียมสไลด์ค่ะ ไข่ต้มค่ะ น้ำมันค่ะ อันนี้จะเป็นซอสเกาหลีนะคะ เรียกว่าโกชูจัง จะเป็นซอสเผ็ดๆ แบบหมักพริกอะไรเงี้ยของเขา โชยุค่ะ หรือจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้ น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำเมนูต๊อกโบกิกันเลยนะคะ เริ่มจากน้ำมันพืชเลย เราจะผัดกันก่อน หรือใครอยากจะใช้วิธีการต้มเลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะผัดก่อน เพื่อให้หอม โอเค ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยเราจะผัดไปพร้อมกับหอมใหญ่เลยก็ได้ค่ะ หยิบมาใส่ไปเลย โอ้ ใส่หอมใหญ่แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมผัดให้หอม ใช้ไฟแรงปานกลางแล้วแต่ถนัดเลยค่ะ โอเค ตอนนี้กระเทียมและหอมของเราก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้น สำหรับลูกชิ้นปลาเนี่ยจะไม่ต้องใช้เป็นของญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ จะเป็นอะไรก็ได้ที่เรามีที่บ้านอะหยิบมาเลย ใช้ได้หมด เป็นหมู เป็นไก่ เป็นกุ้ง ปลาหมึกก็ได้ค่ะ ลูกชิ้นธรรมดาก็ได้ค่ะ ผัดไปแล้ว แป้งต๊อกโบกิกันเลย เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มผัดให้มันอ่อนตัวลงนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปผัดกันเลยค่ะ เก็บต้นหอมไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ใส่กับเห็ด เราจะใส่แครอท ผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำปีกันลงไป สำหรับเมนูนี้นะคะ จะมีทั้งแบบ เป็นน้ำซุป เป็นน้ำน้ำอ่ะ กับแบบผัดแห้ง แล้วแต่คนชอบค่ะ อ่า กระเด็น เดี๋ยวเราจะใส่ ซอสตัวนี้กันเลย มันจะให้ทั้งสีและรสชาติ ที่ค่อนข้างเผ็ดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกัน ถ้า ชอบเผ็ดมากเนี่ย เราก็จะใส่พริกเพิ่มลงไปก็ได้นะคะ ลงไป แล้วก็ผัดมัน ถ้ามันเป็นก้อน ใส่น้ำสต๊อกเลย อืม คนให้มันเข้ากันเลยนะคะ ให้ตัวพริกเนี่ย ตัวซอสเนี่ยมันเริ่ม กระจาย ไม่เป็นก้อน กระทะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ ถ้าทำเยอะก็ใช้กระทะที่ใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ เดี๋ยว เราใส่น้ำซุปเพิ่มอีกหน่อยแล้วเรามา ดูตอนมันได้ที่กันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ ต๊อกโปกิของเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ที่เหลือกันเลย นั่นก็คือต้นหอมญี่ปุ่นกับเห็ด หอมสดนะคะ ใส่ไป มันเริ่มจะข้นแล้วนะคะ เราทิ้งไว้สักพักเนี่ย เคี่ยวให้มันเริ่มข้นอย่างนี้ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดู ตอนมันได้ที่กันเลย แป๊บนึง ตัวแป้งต๊อกของเราก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เพราะมันจะดูดซึมน้ำซุปของเราเข้าไป ตอนกินก็จะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น ค่ะ เมื่อกี้นั้นก็ใส่ต้นหอมกับเห็ดลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมของเรามันก็เริ่มข้นแล้ว เดี๋ยวเรา มาปรุงรสกันดีกว่า ด้วยโชยุนะคะ อันนี้ตามชอบเหมือนเดิมค่ะ ไม่ ให้ชิมเอาเองดีกว่าว่าแบบชอบรสชาติยังไง แล้วก็น้ำตาลค่ะ โอเค โอ้ เต็มกระทะ ข้นแล้วนะคะ เพราะว่าตัวแป้งต๊อกเนี่ยมันจะทำให้ซอสของเราข้น ไม่ต้องใส่แป้งเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูการจัดจานเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดจานต๊อกโบกิกันเลยนะคะ นี่ต๊อกโบกิที่ได้แล้ว จะค่อนข้างข้นนิดนึง ตักลงไปใส่จานเลยค่ะ นี่เลย ชอบกินอะไรใส่ไปเยอะๆ ใส่ลูกชิ้นปลาหน่อย ราดน้ำซอสด้วยค่ะ นี่ไม่เอาเต็มจานแล้ว ลุ้นกันดีกว่า โอ้ โอ้ โอเค ใส่ลงไปเลย อันเดียวก็พอ จานเราเล็ก แล้วก็ตามด้วยเชดดาร์ชีสค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่คนชอบเหมือนกัน นั้นก็จะใส่ให้มันดูเยิ้มๆ ดูน่ากินยิ่งขึ้น นี่ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะเยิ้มเอง เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูต๊อกโบกินะคะ ถ้าใครเป็นซีรีส์เกาหลี ติดซีรีส์เกาหลีเนี่ย แน่นอน ที่เคยเห็น แล้วก็สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราค่ะ ที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ดูชีสเริ่มเยิ้มแล้ว ไข่ต้มยางมะตูม โห สุดยอด มากินกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ บ๊ายบาย